สำหรับความเคลื่อนไหวในฟินแลนด์ช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ เมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ประธานาธิบดีซาอูลี นีนิสเตอร์ของฟินแลนด์ก็ได้ทำการโทรหาผู้นำของตุรกีค่ะ เพื่อที่จะเปิดอกคุยกันตรงๆเกี่ยวกับปัญหาที่ตุรกีนั้นคัดค้านการสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์และสวีเดน ตามรายงานของสำนักงานประธานาธิบดีนีนิสเตอร์นะคะ ระบุว่าผู้นำทั้งสองนั้นได้หารือกันเรื่องการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์ รวมถึงความปลอดภัยของภูมิภาคยูโรแอตแลนติกทั้งหมด และการต่อสู้กับการก่อการร้าย ในเวลาต่อมาช่วงค่ำของวันเสาร์นะคะ ประธานาธิบดีนีนิสเตอร์ก็ยังได้ทวีตข้อความกล่าวว่า เราได้มีการสนทนาพูดคุยกับผู้นำตุรกีอย่างเปิดเผยและก็ตรงไปตรงมา เราได้เน้นย้ำว่าในฐานะพันธมิตรนาโต้ฟินแลนด์และตุรกีจะมอบคำสัญญาต่อความมั่นคงของกันและกัน และความสัมพันธ์ของเรานั้นจะแข็งแกร่งขึ้น ฟินแลนด์นั้นได้ต่อต้านและก็ประณามการก่อการร้ายทุกรูปแบบ นี่คือข้อความทวิตของประธานาธิบดีเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านผู้นำของตุรกีบอกกับประธานาธิบดีนีนิสเตอร์ว่า การมองข้ามองค์กรการก่อการร้ายนั้นเป็นภัยที่คุกคามต่อสมาชิกนาโตและก็ไม่ได้อยู่ในอุดมการณ์ของพันธมิตรด้วย และตามคำแถลงของประธานาธิบดีเอร์โดกันนะคะ ก็ยังกล่าวว่าอังการานั้นคาดหวังความเคารพและก็การสนับสนุนสำหรับการต่อสู้กับองค์กรการก่อการร้ายที่คุกคามความมั่นคงของชาติ สืบเนื่องมาจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ ที่ผู้นำตุรกีได้ออกมากล่าวว่า เขาจะคัดค้านคำขอการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของทั้งฟินแลนด์และสวีเดน โดยได้เน้นย้ำกล่าวหาสวีเดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการที่สวีเดนนั้นสนับสนุนพรรค PKK และอังการานั้นก็ยังได้พยายามยุติการคว่ำบาตรด้านอาวุธอีกด้วย โดยในช่วงสายของวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นนะคะ ประธานาธิบดีอาร์โดกันก็ยังได้พูดคุย และก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแมกดาเลนาแอนเดอร์สันของสวีเดนดำเนินขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมเพื่อยุติการสนับสนุนกลุ่มที่ผู้นำตุรกีอ้างว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ผู้นำของตุรกีได้บอกกับผู้นำของสวีเดนอีกด้วยค่ะว่า การสนับสนุนทางการเมือง การเงิน และอาวุธของสวีเดนต่อองค์กรการก่อการร้ายนั้นต้องยุติลง และตามรายงานยังระบุอีกด้วยค่ะว่า ผู้นำตุรกีกล่าวเสริม ควรยกเลิกการคว่ำบาตรอาวุธกับตุรกีด้วย ฟินแลนด์และสวีเดนนั้นได้ทำการระงับการส่งอาวุธเข้าประเทศตุรกีในปี 2019 เนื่องจากการรุกรานซีเรียตะวันออกเฉียงเหนือ และในช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ผู้นำของตุรกีก็ยังได้แจ้งกับเลขาธิการองค์การนาโต้ด้วยค่ะว่า ทางตุรกีนั้นจะยังไม่สนับสนุนการขอเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของทั้งฟินแลนด์และสวีเดน เว้นเสียแต่ว่าทั้งสองประเทศนอร์ดิกนี้จะแสดงความร่วมมืออย่างชัดเจนในการต่อต้านกับองค์กรการก่อการร้ายและประเด็นอื่นๆตามข้อเสนอของตุรกี แล้วหลังจากนั้นในช่วงค่ำวันเดียวกันนะคะ เลขาธิการนาโต้ก็ยังได้ทวีตข้อความอีกด้วยว่า ประตูการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของทั้งฟินแลนด์และสวีเดนนั้นยังคงเปิดอยู่ เราต้องคำนึงถึงด้านความปลอดภัยของกลุ่มพันธมิตรทั้งหมด และการเจรจาจำเป็นจะต้องหาทางแก้ไขในลำดับต่อไป